มาแล้ว ใช้สบายดีงาม สบายดี อ๋อ ผมคืองามแท้วะ เอ้ย คือผมงามแท้วะ <laughs> ผมแม่
ครู
ฮอด ป.4 เหรอ มารับนางวิว
โอ้ย ไหนนะ ไงเลยลูก
สิให้เหรอ
วิวนี่ ผมตัวนะ <laughs> อันหน้ามันนี่ด้วย ไปมัดให้นะ โอ้ มาหับนางวิวลี่ สบายดีเบิดสุขุสุขคน เออ ป้า เพิ่น
สบายดี
ป้าตาก็มาวันนี้
น้อยน้อยน้อย อ๋อ งามแท้ลูกหลาน
แม่ว่าเวียวเมื่อกี้นี่แม่อ้วนว่านักมวยย่างออกมา
ใครเฮ็ดให้นะลูกงามแท้
อ๋อ ครูชื่อจังได๋ครูน่ะ สาวครูน่ะ ฮะ
ยุ้ย ยุ้ย
ยุ้ยบ่ อ๋อ ได้ยินว่า
คู่หนึ่งนะ สะดุดคู่หนึ่งเลย
ยุ้ย
ดี เออ ได้ยินแม่อ้วนได้ยินกินนี่ว่าตุ้ยได้นะ ที่ว่า โอ้ คือกันกับแม่อ้วนเลยตุ้ยว่ะ
ยุ้ย
ผัดยุ้ยว่ะ
เปลี่ยนชั้นดิ ห้องหนึ่งมีสองคนในครู
ผมคักแท้ ครูยังอันมาส่งเจ้ากินนี่บ่ลูก ครูดีบ่กินนี่นะ เออ
โดย งามแท้
โอเค มาอ้างบ่
คือไฟฉายนี่
เป็นเฮ็ดให้งามเลยเนาะ เออ
อีหยังน่ะ วิวเบิ่งในหน่อยนั้นมาใช่น่ะ
เอาไป ไอ้แท้
จนสมัครคัดแค้น
ชื่อโปโป้
อืม
เออ ไปนั่งข้างป้าทางแม่อ้วนไป
มานั่งว่าพี่
ยังนั่งในตู้
แล้วแต่แน่ผมแย่ตามีตู้นะ ห่างโตได้แย่มีตู้อยู่ฮะ
แต่ยันผมทางไม่ตู้เลย
น้ำมันเห็ดตัวสิได้มันว่านี่นั่น
ว่าแล้ว
สองจุดจุดหนึ่งสี่
ถ้าเด็กน้อยอันให้มัดนะเขาดุ
เขาดุแน่
เด็กน้อยนั่งให้มัดอะ เขาก็อยากมัด
เบิดหนังกระติ้วเป็นกำ
ลืมๆอยู่ เดี๋ยวแม่อ้วนว่ากระบองพูดแล้วนะ
กระบองพอเตียงเอามาพอเตียง
กระบองกันนั่นได้แบบซี่นะ เขาเห็นลืมกระบองนะ ห่อกระบองห่อขี้ตกนะ
เวลามาบ่ มื้ออื่นนะ
มาอีกบ่มื้ออื่น
บ่ได้จักก็บ่ว่า
เออ อย่าเว้าก็ได้ เดี๋ยวให้เขาเคลียร์กันเอง
เรื่องของเขาเนาะ
มาแล้ววะ ลำเลย ร้องเพลงเลย
มื้อนี้เพิ่นสอนหยังลูก เพิ่นสอนฟ้อนอยู่บ่มื้อนี้นะ ฮะ
สอนลาว ร้องเพลงสอนลาวเลย
หันหน้ามาดู สอนลาวน่ะ เป็นได้สอนลาวน่ะ
ห้องเจือกัน
ห้องจับดี ห้องจับดี ถ้าห้องน่ะ จังได๋เพิ่นจับได้ห้องบ่ ห้องบ่ฮู้เรื่องที่น่ะ แม่อ้วนก็คิดว่าผู้ใดห้องแม่ แม่อยู่ มาพี่ลูก โดย เออ นั่งรถลูก นั่งรถ นั่งรถ
มักบ่สีนี้
นี่
เฮ้ย เฮ้ย
นี่จักสี
มีซาอานาสแล้วก็จะเป็นสีฟ้าต่างกันลาย
ลายสี
นี่
บ่รถบ่เจ๊
รถให้เพิ่นเธอได้ค่ะประจำจะได้
น่ะ ลดให้หน่อยแท้
ให้อันหน้ากันนะแนมหานเอ้ยเด้อ เป็นอูใหญ่ได้นี่ค่ะ ตัวนั้นยังน้อย
แบบอันดึงๆค่ะบ่นี่
แม่นเวลามันอายุเยอะ เอาสีนี่บะ
แม่น
แวนเอ้ยแวน ลูกหลานนี่
27
แวนแวน ซื้อแวนบ่หรือซื้อหยัง เดี๋ยวไปให้แล้วเนี่ย
เอาขึ้นหลังรถแล้วก็ได้ท้ายรถท้ายรถ
ประตู
ห้องแม่แม่อยู่เอ้าตัว
ไขประตูโตจุดบ่วะ
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเอ้านึกว่าผู้ใดวะ ยินแม่แม่นึกว่า อันในห้านเขา ไปนะพูด เดี๋ยวเด้ เอ้ยนี่ถ่ายด้วยเจ้าไปเอายัง โอ้ยห่างมากเอ้ย ไม่ว่าที่อันถ่ายให้แม่ใบเบิ่งก็
อย่าไม่ลูก
ได้เด้อใบเบิ่งเด้อ ในลูกเธอน่ะเก็บเอาเก็บเอาแล้วนี่
ออกไป
<laughs> วิววิว
เอาแม่เสือถุง
ป๋าได้ของกินลายอะไรนี่
เป็นทงผู้ที่เอาลูก
ของเพิ่นเบิดบ่นี่
ออกก็ไม่อ้วนไป
บ่ฮะ ไปแม่ใบให้รถบัดนี้ ระวังเด้อระวังเด้อระวังรถเด้อลูก ว้ายว้าย ว้ายว้ายว้าย ว้าย อุ้ยเขายังนี่ ไปขึ้นข้างหลังนะไม่อ้วน อ่ะเชิญค่ะ ไม่ขึ้นตัวนี้หรอกคุณนาย มาไม่อ้วนจะเปิดให้ โอ้ เบิ้งเบิ้งแน่ของกินมันนะ
อ๋อ
ของมันคนเดียวนะฮะ บ่อยากให้มันแว่ไปใช้ผู้ มันคืออหย่างเป็นอหย่างบิวนี่
กิน
นึกกิน
กันแนวกิน
ไม่อ้วนบ่จักเลยว่า
ไม่ว่าบูฮู้แล้วแบบสิ
เป็นเมน
ฮะ
เรากุ้งกุ้งนะ
เอาไปเอามาน่ะอันไปซื้อของขายกับซื้อนี่นั่น กำไรมันนั่นบ่ได้พอได้ซื้อนี่นะ
กินนี่
อ่านประตูอยากเนี่ยฮะโอ้มันกระจักกินมึงไง อันนี้มันก็เอาสองกล่องหู
จักโคม
ไมโล อันนี้ได้ลูกมัน อันนี้แท้จริงอยู่บ้านก็มี อยู่ในเฮือนน่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เบิ้งหาบิวมันชื่อหยังน่ะนะแซ่บบ่ ไม่ว่ากินเบิ้งกว่า มันคือหยังนี่นะ อ้วนบ่เคยกินเด้
เดี๋ยวยังกินได้
อื มันก็แซ่บอยู่เนาะ
ป้าจะอยู่จะเอาสิ
โอ้มันตินบ่ลูก ขนมปังโอมันติน
ได้อะไรก็ลอยแล้ว
โพดโพเนาะ
กูหัดผมกับมันจริงๆ เมื่อไม่อ้วนมึงเก็บชั่วโมงหนึ่งยังอ้วน
คักแท้วิวนี่ เอาคือทิมมันนะ ทิมมันนี่มันนะ อ๋อกินแบบนี้มันกะ ผอมแล้วนี่ไปโรงเรียนผอมป้าไม่อ้วนเห็นได้นี่ อีล่ะ
มันก็บ่มีคู่แล้วติ
บุมีคู่แล้วนี่สิหุ่นดีป้าไม่อ้วนแน่นี่แบบสิ บุไหวได้แบบสิ เจ้าก็หุ่นดีป้าไม่อ้วนแล้วเจ้ากินแบบสิ
ไปผิงด้วยแล้ว
ไม่อ้วนก็อ้วนผู้เดียวแล้วป่ะนี่
เดี๋ยว
อีล่ะ สิทิมกันบ่นี่
เป็นคู่แล้วติ
ตอนสิหุ่นดีผู้เดียวตัวบ่นี่ มั่นใจมั่นใจ หุ่นดีหุ่นดีผู้เดียว
ไม่อ้วนบอกว่าชีวิตดีหุ่นดีผู้เดียวมั่นใจสุดกับใจกับใจ
ว่าชื่ออันนี้อันกินผู้เดียวสิหุ่นดีผู้เดียวแล้วอ่ะเงือกหัวยังมั่นใจ เงือกหัวยังมั่นใจกินขนมนั่นแหละ รถป้าพิงนะว่าจอดนะ
มา
ทำไม่ไหว
ยังมั่นใจเพิ่น
ครับแล้วผมทันได้ย้ายทหารเนี่ย
บ่ง่ายกับสิตัวว่าง่ายละ
ขาดลมสิ
ขาดลงมือ
มืออะไรสนุกก็
คุณนายใบ
เวลามานั่งน้ำป้าดีกว่าจังโมแคกลูก
พี่นะ
เพิ่นสิหุ่นดีป้าเพิ่นอันป้าแม่อ้วนเพิ่นว่า กัดใจกัดใจหิวข้าวไปจากด่านเฮา
ฮัลโหล ฮะ
หิวข้าว
ออกแล้วขึ้นรถเรียบร้อย เอา ก็ชื่อเลยเด้เจาะ อุ้ย
สองแถว
เยือง เยือง สองแถวเลยเยือง
ได้บ่ลูก
แช่หิวข้าวเบิ่งค่ะ
มาซื้อขายก็ซื้อไม่กว่ามา
ไม่เพิ่นเนี่ย
มันสิทำมือให้กินอยู่ไว้บ่แสดได้
เบิดแนวเว้าหลาย
ไปแล้ว
มันว่าสิมาก็มือเดียวเที่ยวมือหนึ่งสองเที่ยวผมมาตลาด
เฮ้ย วิวเอ้ย
พร้อมแล้วกินมาหาติ
แซ่บบ่ลูก กินเบิดหุ่นดีเนาะ หุ่นดีป้าไม่อ้วนนะเราอะ มั่นใจขนาดได้ว่าหุ่นดีป้าไม่อ้วน
ไอ้ลูก
กับไผ
เออดอกไผ่คือเพื่อนท่านอยู่แหละ
ไผ
ไอ้ดีว่ะ เมื่อได้บ่ ไอ้ดีว่ะ
ได้บ่ได้ลูก
ให้รับไอ้ดีแล้วบัดนี้ รับไอ้ดี
ลืมว่าบ่ได้มานำเลย
มันมานำมื้อเช้านี่มันติ หมู่เมือเบิดแล้ว สมหน้าเด้เนาะ
หากระท่วงมันเลย หากระท่วงยากเลย
เอากินได้ไหมลูก
สมหน้าไอ้ดีเด้
ก็หากันใหญ่หุ่นดีแล้ว
ใช่น่ะ กินรสลูกเอ้ย หุ่นดีนะหะเนาะ มีอ้วนหลุดตายแล้ว มีอ้วนตุ้ยผู้เดียวบัดนี้ ลูกสาวมาโรงเรียนผัด
นี่นะ เขาเจ้าบ่กินป้อนที่นี่เด้อลูก
กิน เออ กินตะปุตะปุ้ย กินหุ่นดีบัดนี้
กินน้ำมาลูก
ผมกะสิจิ้มตาจิ้มเตอไม่ตู้แหละ ขนม ขนมเป็นอันนั้นนะ บ่ มันต้องกินไปสิดะ มันเฮ็ดคือซื่อดอก บุบบุบบับบับ
อู้ย ปกเลิกบ่ลูก
บ้านเฮาบ่ได้มีเลย